หมวดเจ้า
อ่ะสวัสดีครับ
เอ่อพอดีหนทางเส้นเนี่ยค่ะ มีรถบรรทุกวิ่งมาเยอะมากเลย
อ่ะ
แต่หนทางมันแคบเนาะ
ครับผม
รถรถมันเยอะรถเหมือนรถมันติดค่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมทราบปัญหาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเพื่อดำเนินการแก้ไขส่วนนี้นะครับ จะได้แก้ปัญหาถูกต้องครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านแจ้งว่าจะมีรถบรรทุก หนักหรือรถพ่วงผ่านเส้นนี้เป็นประจำครับสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมดำเนินการนะครับ ครับหลังจากที่ชาวบ้านมาแจ้งปัญหาเรื่องรถบรรทุกแล้วนะครับทางเราก็ได้นำเรียนท่านผู้บังคับบัญชาให้รับทราบเหตุเอ่อปัญหานี้นะครับแล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาได้นำเรื่องเข้าประชุมใน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการ อขอสนับสนุนการติดป้ายครับแต่ก่อนเนี่ยป้ายตรงนี้จะไม่มีนะฮะ ทำให้รถรถที่มาจากด้านกรุงเทพเนี่ยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางรองที่จะไปเชียงใหม่ รถบรรทุกส่วนมากจะจะเดินทางตาม จี พี เอส ทำให้เป็นทางเส้นทางลัดนะครับมาทางนี้แต่ก่อนไม่มีป้ายรถก็จะไปทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านครับ หลังจากนั้น เราก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการติดตั้งป้ายนะครับ แล้วก็ดำเนินการให้เจ้าที่ตำรวจกวดขันจับกุมและทำการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้ทราบกันโดยทั่วไปครับ
อ้าวสวัสดีครับผมเดินทางไปไหนครับเนี่ย
ครับผม ไปเชียงใหม่ครับ
ไปเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
อ๋อที่ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนะ
ครับ
จราจรได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเส้นทางนี้ครับที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะเส้นนี้เป็นทางที่ชาวบ้านเขา
ครับ ครับ
เรียกร้องมาว่าเดือดร้อนแล้วความเดือดร้อนนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุกอ่าซึ่งมันมันผิดเกี่ยวกับข้อบังคับตอนนี้มีเป็นข้อบังคับของเจ้าพนักงานจราจรเส้นทางนี้ไม่ให้ใช้รถพ่วงสิบล้อเดินทางมาทางนี้นะครับให้ใช้ทางเส้นหลักหรือทางซุปเปอร์นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะประชาสัมพันธ์ให้คุณพี่นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เกี่ยวกับได้รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับให้ใช้เส้นทางอื่นในการวิ่งนะครับ
ครับผม
พี่รับทราบไหมครับ
รับทราบครับ
เบื้องต้นรับทราบนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
อ้าวสวัสดีครับโอ้วัน
อ่าสวัสดีเจ้าเอ่อผู้ว่าเจ้าตีแจ้งตีตีฝากเรื่องแบบนั้นรู้สึกดีแล้วเจ้ารถบัติดละ
วันนั้นได้ได้ได้ที่มาแจ้งนี้ที่กับรถบรรทุกใช่ไหมครับ
ถนน ได้ ได้ใช่ใช่ใช่
เป็นไงนะครับผลการดำเนินการของตำรวจ
โอโอเคดีดีแล้วค่ะรถบัติดละ
อ๋อครับ
ค่ะรถรถบรรทุก
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ตำรวจได้จะรับใช้ประชาชนนะครับ
ครับครับโอเคค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งได้อีกแล้วนะครับ
ค่ะรู้สึกปลอดภัยดีเจ้าเพราะว่าบ่มีรถบรรทุกมาทางนี้แล้วเนาะมันมันบ่มีละรถเวลารถบรรทุกมันมามันก็ไปทางอื่นละมันบ่เข้ามาทางนี้ละ
ขอบคุณมากครับ ครับเจ้าที่ตำรวจก็ยินดีครับพร้อมที่รับใช้ประชาชนครับถ้ามีเรื่องปัญหาหรือเกี่ยวกับเรื่องรถบรรทุกผ่านมารับแจ้งได้อีกนะครับพร้อมที่จะดำเนินการรับใช้ประชาชนครับผม
เจ้า ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
รู้สึก สบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ที่ทางตำรวจได้ตั้งด่าน สกัดไม่ให้รถบรรทุกผ่านเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยจะมีรถบรรทุกผ่าน ผ่านมาตลอด เลนมันแคบมันก็เบียด เบียดกันก็รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่ามันอันตราย แต่ตอนนี้ตั้งแต่ตำรวจ มาตั้งด่านสกัด สกัดไม่ให้รถบรรทุกผ่านเนี่ยทำให้พวกเรารถมันก็น้อยลงแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะ